สวัสดีค่ะกลุ่มพวกเรานะคะก็จะพามาดูภาพบรรยากาศกิจกรรมนันทนาการโรงเรียนบ้านนาดู่กันค่ะ และในกิจกรรมแรกก็จะเป็นการเปิดสื่อภาพยนตร์หนังสั้นนะคะ เนื้อหาเกี่ยวกับโรคที่สามารถเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ หลังจากที่ได้รับชมสื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเรียนเชิญทางมูลนิธิรักไทยค่ะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการติดเชื้อค่ะ หลังจากที่มูลนิธิรักไทยนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับการติดเชื้อให้กับเด็กๆแล้ว เราก็จะมีการตอบคำถามและแจกของรางวัลให้กับเด็กๆค่ะ กิจกรรมนี้นะคะจะเป็นการวัดความรู้ของเด็กๆนะคะ ที่ได้รับชมสื่อของเราไป และให้เด็กๆมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของเราได้มากที่สุดค่ะ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ในการทำกิจกรรมของพวกเราค่ะ
อุ้ยหน้าตาคุ้นๆ ขอโทษนะคะน้อง
เอ้ยอย่าถ่ายครับ
คิดว่าเนียนมากไหมคะ
ไม่ทำไมพี่พูดมาหมาก็ไม่
น้องคะ
พออย่างนี้
และในช่วงกิจกรรมที่ 2 ก็จะเป็นกิจกรรมเล่นเกม เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะค่ะ และพวกเราก็นำภาพกิจกรรมสนุกๆมาให้ทุกคนรับชมค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นภาพกิจกรรมของพวกเราค่ะ เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานมากเลยนะคะ เด็กๆ enjoy กันมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางมูลนิธิรักไทย หรือคณะคุณครูนักเรียนก็มีส่วนร่วมทุกคนค่ะ เราก็จบกิจกรรมด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มอย่างสนุกสนานค่ะ
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจ
โอเน่
ของเธอก็สุขเกินพอ ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ
Action.
ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน
Cut.
ฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจ
ไม่ใช่เอาใหม่ เอาใหม่
ของเธอ
วันนี้เป็นอะไรมาหรอที่อะไร
ก็สุขเกินพอ
คุยไหม